สวัสดีครับ วิดีโอนี้ผมมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องที่วันนี้ มี คน มาให้ผมเทรดให้ ก็คือเพื่อนของผมเอง แล้วก็พี่ที่ผมสอนเทรด ในไลน์นะครับ ที่แนะนำการเทรดไป โดยตอนเช้าเนี่ยเพื่อนผมคือเติมทุนเข้าไป 60 เหรียญ ได้โบนัสอีก 60 เหรียญ เทรดได้ แล้วเนี่ย 100 มันจะเป็น 120 เนาะทุน เทรดได้ก็คือ 180 เกือบ 190 เหรียญ เพื่อนก็อยากทำให้มันได้แบบ 200 เหรียญ คือเทรดไปเทรดมา คือมันเกินยอดแล้วแหละ เกินยอดที่เขาอยาก คือมันเยอะแล้วแหละ เยอะพอสมควรอ่ะ ผมว่าได้กำไรมาตั้ง 60 เหรียญ ผมก็ถามว่าจะถอนไหม ยังไม่ถอนก็100ถึง200 เหรียญก่อน ขายอีกไม่กี่เหรียญเอง ปรากฏว่า เวลาผ่านไปเขาก็ <laughs> เล่นไปเล่นมามันก็เสียติดลบรัวๆเลยครับ มันเหมือนเป็นอาถรรพ์นะว่าเราถึงเป้าหมายขั้นต่ำของเราแล้วเราควรจะถอน แต่ว่าเราไม่ยอมถอนอย่างเงี้ย มันก็เลยเป็นอาถรรพ์ที่ว่าเราจะต้องเสียทั้งทุนทั้งกำไรของเราออกไปให้กับโบรกเกอร์คืน เพราะฉะนั้นแล้ว มันจำเป็นอย่างมากครับที่เราเทรดได้เป้าหมายแล้วควรจะถอนเลยอ่ะ ไม่ควรจะเก็บเงินไว้ในพอร์ตนานเพราะว่าอันตรายมากที่เราจะมือลั่น เพราะว่า ถ้ามันยังมีเงินค้างอยู่ในพอร์ตมันจะมีความรู้สึกที่ยังไงก็อยากที่จะเทรดต่อครับ พอจะเข้าใจเนาะ ว่าเอ้ย ว่างอ่ะ ไหนเอาโทรกราฟมาดูดิ ไหนลองเล่นสักออเดอร์ดิ พอเล่นแบบเราเล่นสาย martingale ใช่ไหม สายจุดกลับตัว martingale เนี่ย พอเข้า1จังหวะปั๊บ มันก็ต้องตามต่อจนกว่าจะได้ พอตามไปไม้แรกไม่เท่าไร ไม้2ไม่เท่าไร ไม้3ไม่เท่าไร มีทุนตั้ง7ไม้อย่างเงี้ย ไม้4ก็เริ่มหวั่นไหวแล้ว ไม้5โอ้โหเครียดละ ไม้5เริ่มเครียดใจเริ่มสั่น ไม้6นี่อ๋อ จะได้ไม่ได้ ไม้7นี่ยิงน้ำตาแตกเลย บางอย่างเงี้ย ไม้7บางเผลอๆเนี่ย หลายๆคนไม่กล้าลงด้วยซ้ำ เพราะมันใช้ทุนค่อนข้างเยอะมาก ก็ทุนก็200เหรียญนะ มันก็เลยเป็นคำถามว่า เทรดได้ แล้วทำไมไม่ถอน ผมบอกเพื่อนผมบ่อยนะว่าทำไมเทรดได้ไม่ถอน ก็เลยเทรดไปเทรดมาเหลืออยู่37เหรียญ ผมก็ไม่ได้แคปมาให้ดู อันนี้เป็นอีกบัญชีหนึ่งของอีกคนนึง ไม่ได้แคปมาให้ดูคือ 37 เหรียญเขาให้ผมปั้นให้ ผมไม่รู้จะทำยังไง ผมก็เลยบอกงั้นขอเล่นแบบ sniper แล้วกัน ซึ่ง sniper ที่ผมใช้หลักๆ ก็จะใช้เทคนิค 1 แนวรับแนวต้าน 2 เป็นตัว Divergence 2 อย่างใช่ไหมครับ ที่ผมจะถนัดที่เคยเห็นในคลิปผมเลย ผมก็เลยขอเล่นสัก2ไม้แล้วกัน ให้นะ งั้นผมขอทุนก้อนนี้แล้วกัน ถ้ายกให้ผมเนี่ย ผมกล้าเสี่ยงให้ แต่ถ้าผมเล่นเสียแล้วจะมาเอาผิดเอาว่าผมไม่ดีไม่เก่งไม่นู่นไม่ได้ดั่งใจหรือว่าเล่นของตัวเองเสียแล้วจะมาเครียดทีหลังอ่ะไม่ได้ อันนั้นผมไม่สามารถทำให้ได้ ไม่สามารถวิเคราะห์แล้วก็เทรดให้ได้ เพราะว่าไม่มีใครวิเคราะห์เก่งในระดับที่ว่าจะต้องถูกทุกออเดอร์ ต่อให้ผมแบบดูกราฟมานานแล้ว แต่มันก็ยังมีจังหวะที่แบบ มันก็ไม่ถูกอะครับ บางจังหวะมันก็ถูกบางจังหวะมันก็ไม่ถูกเหมือนกัน แต่โอกาสถูกมันก็แค่เยอะกว่าคนทั่วไปนิดหน่อยไม่ได้ว่าเยอะอะไรมากนิดหน่อยใช้คำว่านิดหน่อยเลย ผมก็เล่นจาก37เหรียญจนได้113เหรียญโดยที่ลงเงินแบบทบเงินเลย ทบเงินนะครับ ลง37ปั๊บได้37มาก็เบิ้ลต่อเลยครับลงทั้งหมดนั่นแหละ2รอบ แล้วก็เทรดจนได้113เหรียญ แล้วก็เลยอีก3เหรียญ13เป็นเศษก็เลยลงมั่วไปอันนั้นคือไม่ได้ดูอะไรคือลงมั่วก็ได้ทุนมา พอได้ พอมันเหลือ100เหรียญปั๊บ เพื่อนก็เทรดต่อจนได้120 100เท่าไหร่นะ120อ่ะ คือโบนัสเนี่ยมันเหลืออยู่40แล้วจาก60เพราะว่าเพื่อนผมติดลบไปเยอะไง ก็เลยใช้เงินโบนัสเนี่ยแหละที่ทำกำไรมาเนี่ยมันเป็นในส่วนของโบนัสที่สมัครต่อลิงก์ของผม ก็ใช้เงินโบนัสทำกำไรมาโบนัสมันก็จะเหลือแค่37ใช่ไหม120ลบ37มันก็จะเหลือเป็นในส่วนของกำไรทั้งหมดบวกกับทุนที่เติมเข้าไปอีก60เหรียญประมาณนั้น เพื่อนผมก็เทรดไปเทรดมาจน จาก120ก็เหมือนเดิมครับไม่ถอน จนตอนนี้ก็เหลืออยู่80เหรียญ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรทำไมถึงแบบกะว่าอยากให้มันได้แบบเป็นเลขกลมๆไงได้แบบอีก7เหรียญเองอาจจะได้100อันนี้ละจะได้ถอนแบบ100เหรียญน่ะ อยากได้กำไรสัก40เหรียญอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า7เหรียญนั้นกลับทำพิษครับ ลงไปมาติงเกลียวกลับมาไม่ได้เลยกลับกลายเป็นว่า ติดลบไปอีก ก็เหลือ80เหรียญนะจาก120ก็เป็นอย่างนั้นไป เห็นไหม กำไรเป้าหมายเล็กๆแค่7เหรียญก็สามารถทำคนถอยหลังได้จ้ะ นี่หลายรอบแล้วนะที่เพื่อนผมเป็นอย่างเงี้ยได้กำไรแล้วไม่ถอนได้กำไรแล้วไม่ถอนคือมันเป็นอาถรรพ์จริงๆอันนี้ผมไม่รู้จะบอกยังไงมันเป็นอาถรรพ์ของอารมณ์ของเรา อารมณ์โดยธรรมชาติของเราเนี่ย อารมณ์ความโลภของแต่ละคนเนี่ยอยากได้เพิ่มอีกนิดเพิ่มอีกนิดสุดท้ายไม่ได้ถอนเลยแม้แต่ทุนและกำไร แต่ยังดีที่เพื่อนผมยังไม่เจ๊งนะครับแล้วเขาก็คงจะปั้นขึ้นไปต่อได้อีกเพราะว่าเขาก็เก่งในเรื่องของปั้นได้ 20-30 เหรียญเขาก็จะลงมากลับมาที่เดิมไม่รู้เป็นอะไรนะปั้นได้แค่นั้นแล้วก็กลับมาที่เดิมอย่างเงี้ย <laughs> ต่อไปอีกคนนึง คือพี่คนนี้ก็ไม่ขอพูดชื่อแล้วกัน ก็เหมือนกันครับ <laughs> คือผมพูดไปแล้วผมก็อยากจะขำเนาะเขาเติม105เหรียญผ่านลิงก์ของผมเขาได้ทุนมาเนี่ย210เหรียญ เขาได้ทุนมา210เหรียญแล้วเขาก็เทรดครับเทรดเขาก็กะว่า คือเขาล้างพอร์ตกับ olymtrade เนี่ยมานานแล้วเล่น olymtrade มาได้สักระยะใหญ่ๆเลยอะ แล้วก็เสียไปก็15,000แล้ว มาเติมครั้งนี้ก็หวังว่าจะได้นะครับ ก็เลย ได้คำแนะนำจากผมไป ก็เลยทำกำไรกะว่าจะทำแค่วันละ 10% ก็คือ 20 เหรียญต่อวัน แต่ใจไม่กล้าพอ ก็เอาแค่วันละ 6 เหรียญ แต่ไม่รู้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นตอนบ่ายครับ มันกราฟของEUR USD เนี่ยลงหนักมาก ลงหนักมาก แล้วแท่งที่ควรจะได้คือมันก็เป็นโดจิ แต่ยังว่าแหละครับ ถ้าคนดูแนวรับแนวต้านเป็นคงจะไม่เล่นสวนเทรนในจุดนั้น แต่ว่าพี่เขาเป็นมือใหม่ไง เล่นตาม indicator ธรรมดา ก็ indicator ตัวเนี้ย RSI กับ Sto ธรรมดาธรรมดา ตัวเนี้ย ซึ่งมันจะใช้ได้ดีสำหรับคนที่ดูเทรนเป็นไง มือใหม่ดูเทรนไม่เป็นก็มีปัญหาฮะ อย่างเงี้ย เมื่อ Sto อยู่ 80 RSI อยู่ 70 เราก็จะซื้อลง ถ้าเสียเราก็จะ martingale ถูกไหม ถ้า Sto อยู่ด้านล่าง อย่างตรงนี้ RSI อยู่ด้านล่างเราก็จะซื้อขึ้น ถ้าเสียเราก็จะ martingale จนกว่ามันจะขึ้นให้เราใช่ไหม ถ้ามันลงต่อเราก็ martingale ไล่แท่งขึ้น แต่ไอช่วงนั้นน่ะ ช่วงไหนวะ ย้อนกลับไปเลย ย้อนกลับได้ น่าจะเห็น เฮ้ย นี่ช่วงนี้แหละที่เขาเสีย นี่เลย ช่วงนี้ครับ เนี่ย ผมว่าตั้งแต่ไม้เนี้ย เนี่ยไม้เนี้ย เพราะว่าพี่เขามากล้า martingale แค่4ไม้ไง ทุน200แต่กล้า martingale แค่4นะ <laughs> 4หรือ5นี่แหละ แล้วไม้ที่อันนั้นไม่กล้าลงนะฮะ เนี่ย 1 2 3 4 5 ไอ้แท่งนี้เป็นโดจิเนี่ย เราเห็นไหม มันเป็นอย่างเงี้ยครับ เลยทำให้เขาเสียเนี่ย เป็นอย่างเงี้ย เขาก็เลยขอให้ผมแบบ เขาเครียด มันเหลือทุนอยู่ 80 เหรียญ เขาก็เล่นไปเล่นมาก็ได้ 120 แต่ว่าเขายังรู้สึกเครียดอยู่ มันรู้สึกแบบ เครียดอะคนเครียดเนาะ ผมก็สงสารเขาอะแล้วแบบเขาก็กลัวเขาจะเป็นไมเกรนนะเขาก็เครียดลงท้องเขากิน เขามันรู้สึกยังไงผมจะบอกมันรู้สึกเหมือนคนเครียดๆที่มีเงินอยู่ในพอร์ตแค่นี้มันติดลบไงเขากลัวจะล้างพอร์ตอีก เขากลัวเพราะว่าเขาล้างมาหลายรอบแล้วมันทำให้เขาเสียความรู้สึกมาก ผมก็ งั้นก็เลยตัดสินใจไม่รู้ยังไงอ่ะก็อยากจะลองช่วย จาก120เหรียญนะฮะ ก็เล่นได้มาเป็น200เหรียญ ก็ลงไม้เดียวครับลง100เหรียญไม้เดียวเลย เหลือ20เหรียญไว้ผมถามพี่เขาว่าพี่ยอมให้ผมลงไหมอ่ะถ้ายอมให้ผมลงพี่อย่าว่าผมนะถ้าผมทำเสียแต่ผมจะวิเคราะห์กราฟให้ฟังว่าจุดนี้มันเป็นยังไงอะไรยังไงผมถึงกดอย่างเงี้ย ผมก็จะบอกว่าผมจะกดจุดไหนผมกดแล้วนะอะไรเงี้ย ผมก็วิเคราะห์ให้ฟังแล้วก็คอคุยกัน ปรากฏว่าผมก็ลงไปหลายๆไม้แล้วมันลงไม่ได้เพราะว่าผมลง120ก็คือลงสมมติว่ามีทุน200ผมลงหมดเลยอย่างเงี้ย แล้วของ olymtrade มันลงไม่ได้มันบอกว่าเกินกว่า limit ของคู่เงินนี้แสดงว่าเขาไม่ให้เราอ่ะ ใช้ทุนหมดทั้งหมดเพราะว่ามันเสี่ยงเขาอาจจะมีระบบควบคุมในเรื่องของเงินทุนของเราว่าไม่อยากให้เสียเกิน 90% ของเงินมั้งประมาณนั้นก็เลยต้องลดเหลือ100เหรียญ ลดเหลือ100เหรียญก็ได้จังหวะหนึ่งนะจังหวะไหนวะ เนี่ยจังหวะคล้ายๆแบบเนี้ย นะฮะแต่ไม่ใช่ช่วงนี้หรอกเป็นช่วง6 โมง จังหวะไหนนี่จังหวะนี้จังหวะนี้นี่จำได้ดีด้วยนะฮะ จังหวะนี้ครับจังหวะสวนเลยครับผม เส้นยาวมาเพื่อน นี่ครับแท่งแดงเห็นแท่งแดงยาวๆไหม แท่งนี้เลยนะฮะลงมาขนาดนี้กราฟดูกราฟครับเป็น divergence นะตั้งจากจุดนี้ มาจุดนี้นะครับจากจุดนี้นะฮะ จากจุดนี้มาจุดนี้นะครับ นี่นี่นี่นะครับ3จุดเห็นไหม1 2 3ต่ำลงเห็นไหมถ้าลากเป็นเส้นนิ้วลงมาต่ำลงเห็นไหมแต่ตรงนี้ครับโอ้โหมันยกสูงขึ้นนี่นี่นี่เห็นไหม มันสูงขึ้นเกิด divergence ชัดเจนแสดงว่าไอ้กราฟแท่งนี้ลงมายาวๆไปต่อได้ไปต่อไม่ได้ผมว่าผมวิเคราะห์อย่างนั้นเลยคือไปต่อไม่ได้แน่ๆแล้วมันสวิงลงมาเร็วผมก็เลยกดได้จุดนี้เลยครับ ราคาเปิดของแท่งก็คือจุดนี้เลย กราฟก็ขึ้นไปจบครับ ได้200เหรียญจบเลย พี่เขารู้สึกดีขึ้นมากเลยถามว่าเอ้า ไหนบอกว่าทุน210เหรียญเพราะว่าเติมไป105เหรียญคือ เขาเทรดจนเหลือทุนอยู่ เขาเทรดจนมันใช้เงิน ทุนทำกำไรเอ้ยใช้เงินโบนัสทำกำไรแล้วอ่ะเทรดจนเหลือแบบเสียจนเหลือแต่โบนัสอ่ะ พอจะเข้าใจไหมเหลือโบนัสอยู่80เหรียญอ่ะ เนี่ยโบนัสอยู่81เหรียญเนี่ย จากโบนัส105เหรียญอ่ะเหลือแต่โบนัสแล้วเงินจริงคือหมดแล้ว ตอนนี้เขาก็ยอดที่ถอนได้คือ 119.30 เหรียญ พี่เขาเติมไป105แสดงว่าพี่เขายังได้กำไรอยู่ 15.3 เหรียญถูกไหมครับ นี่แหละครับ อย่างน้อยก็ได้กำไรผมก็บอกถ้าจะเล่นต่อก็ระมัดระวัง แต่ถ้ารู้สึกเครียดๆอย่างเงี้ยไม่แนะนำให้เล่นต่อคือแบบอยากให้ถอนเลยดีกว่าพร้อมแล้วค่อยมาเล่นใหม่เพราะว่า มันเครียดจริงๆครับเวลาเงินอยู่ในพอร์ตเรามันอยู่ไม่สุขอ่ะ อย่างเงินเราเติมไป210เหรียญแต่ว่าเราเสียไปแล้วมันเหลือแค่ เท่าไหร่อ่ะ100เหรียญอย่างเงี้ยคืออารมณ์เราคือแบบเฮ้ยมันเสียว่ะมันอยากเอาคืนอ่ะ ยอมวะยอมเสียทั้งหมดเลยวะถ้าเรามัวแต่มาหมกมุ่นอยู่กับอย่างเงี้ย ยังไงก็ล้างพอร์ตต่ออีกแน่ๆฮะ ครั้งนี้ผมก็ช่วยพี่เขาเล่นแบบ sniper แต่ว่ามันความเสี่ยงสูงมากๆแล้วผมเป็นคนที่ จะต้องรับผิดชอบแน่ๆผมไม่ได้ทำอย่างนี้ให้ทุกคนแต่ผมทำให้มาหลายคนแล้วแต่ผมไม่ได้บอกว่าผมจะรับทำให้นะฮะไม่ต้องมาฝากผมเทรดไม่ต้องเอาความผิดพลาดของตัวเองมาให้ผมแก้ คือผมที่ผมช่วยเนี่ย คือผมยังไงอะ มันรู้สึกใจอะครับใจใครใจเราใจเขาอะเราก็เลยอยาก งั้น ช่วยก็ได้อะไรเงี้ยไม่ได้บอกว่าจะช่วยทุกคนหรือว่ายังไง เพราะว่าถามว่าช่วยทุกคนมาเนี่ย ได้ทุกคนไหม ที่ช่วยมาคือยังไม่มีใครเจ๊งสำหรับ ตัว sniper ที่ผมเทรด ด้วยประสบการณ์นะฮะด้วยประสบการณ์ของตัวเองยังไม่เคยทำให้ใครเจ๊งมีแต่ช่วยเขาได้แต่ว่าไม่ได้ทำบ่อยหรือว่าไม่ได้ช่วยทุกคนนะครับ ต้องขออภัยด้วยวิดีโอนี้ผมก็ฝากมาบอกว่าอยากจะบอกทุกคนว่า ตั้งเป้าหมายต่ำๆเข้าไว้ครับ มันถึงเป้าหมายเร็วแล้วมันสบายใจถึงเป้าหมายแล้วอย่าไปเข้าไปเทรดต่อ เราเล่นสาย martingale อ่ะ มันไม่ควรจะอยู่ในตลาดนาน เรา martingale อย่างเงี้ย เราไม่ควรอยู่ในตลาดนานเพราะว่ามัน martingale ไปมามันจะเจอจังหวะอย่างเงี้ย จังหวะที่กราฟลงแบบเยอะๆอย่างเงี้ย สมมติช่วงนี้เทรดมาโอ้โหกราฟเขียวแดง martingale ไปแป๊บเดียวได้อันนี้ไม่เกิน3แท่งได้ ไปมาปึ๊บเทรดไม่หยุดสักทีเจออันนี้เข้าไปครับ1 2 3 4 5 6เจอตรงนี้อีก1 2 3 4 5โอ้โห เจอไปอีก6ไม้ที่7ได้อย่างเงี้ย ไม่ไหวครับผมบอกเลย นะ ระมัดระวังมาก พยายามอย่าอยู่ในตลาดกราฟเนี่ยนานวิเคราะห์ครั้งหนึ่งได้แล้วควรจะรีบออกจากตรงนี้ แล้วรอจังหวะใหม่นะครับ หรือถ้ามันเคยเป็น7ไม้มาแล้วอย่างเงี้ยก็ค่อยเล่นค่อยเข้าไปเล่นเพราะว่า โอกาสที่มันจะเกิด7ไม้อีกครั้งคือยากละนะ 7-8 ไม้คือยากนะครับ ก็อยากจะแนะนำอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมก็ ฝากเป็นวิทยาทานแล้วกันสำหรับคนที่ตั้งเป้าหมายสูงๆแต่ทุนต่ำขนาดทุนสูงยัง ไม่กล้าที่จะเทรดเลย <laughs> ไม่กล้าที่จะ martingale ถึงทุนแต่ผม martingale จนชินแล้วไง400กว่าเหรียญผมก็ลงจน martingale จนไม้สุดท้ายอ่ะผมไม่เคยกลัวอยู่แล้วนะเพราะว่าผม มันยังไงอ่ะทุนข้างหลังเราเยอะไงแต่หลายๆคนที่เป็นมือใหม่ยังไม่เคยได้แม้แต่ถอนอ่ะ ก็จะรู้สึกแย่ๆหน่อยสำหรับการที่จะต้องมา martingale หลายไม้นะครับก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับอันนี้ผมก็ตีแนวรับแนวต้านไว้เล่นๆครับไม่ได้ตีอะไรจริงจังมากตีให้ดูนะฮะ ก็ไม่ได้เทรดให้ดูครับวิดีโอนี้ คงจะไม่เทรดเพราะว่ามาถึงขนาดนี้แล้วมันมีลางสังหรณ์ว่า ถ้าเปิดกราฟต่อไปเนี่ยมันจะเสียแน่ๆ <laughs> martingale ต่อไปเนี่ยมีโอกาสเสีย หรือว่าจะลองเทรดสักออเดอร์วะ <laughs> มันรู้สึกคาใจนะอ่ะแห เฮ้ยมันรู้สึกคาใจมันแบบมันน่าจะเทรดนะอะไรอย่างเงี้ย ลองไหมฮะ ไม่มีจุดอะไรที่น่าไว้ใจเลยนะครับตอนนี้ ไม่มีอะไรที่น่าไว้ใจเลยเพราะว่ากราฟอยู่ในช่วงกลางๆมีโอกาสทั้งขึ้นไปได้หลายไม้ลงได้หลายไม้ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ควรที่จะเทรดใช่ไหม <laughs> ลองไหมครับ เดี๋ยวพี่เขาจะด่าผมอีกอะผมทำอุตส่าห์ปั้นของเขามาได้แล้วมาทำของเขาเจ๊งอย่างเงี้ย จริงๆมันต้องได้ตั้ง218เหรียญนะ แต่มันดันลงไม่ได้เนี่ยแหละเอ้ย216เหรียญ มันลงหมดไม่ได้ไง แล้วการที่ผมจะตัดสินใจเข้าเยอะๆอย่างนั้นอ่ะ มันไม่บ่อย เพราะว่ามันความเสี่ยงมันสูง วิดีโอนี้เขาก็จะว่าผมอีกอะว่าเอ้ยพูดมากนู่นนั่นนี่จริงๆผมพูดเป็นวิทยาทานนะครับ สำหรับใครที่ชอบดูคนเทรด วิเคราะห์กราฟเทรดเทรดได้แบบลงเยอะๆแล้วก็ถอนให้ดูอะไรอย่างเงี้ยนะก็ไปดูของคนอื่นนะครับ สำหรับผมจะแชร์ในเรื่องของ ความรู้ใน การเทรดแนวคิด จิตวิทยาในการเทรด เพราะผมก็มีประสบการณ์ในการเทรดเองเนี่ยมาพอสมควร ดูกราฟครับดูกราฟ ข่าวน่าจะผ่านไปแล้วนะกราฟเริ่มนิ่งๆนะฮะ เนี่ยถ้าตามทฤษฎีเนี่ยเราจะกดลงแล้วนะเนี่ยเห็นไหม อันนี้คือตามทฤษฎีนะครับ นี่ RSI 6 อยู่ 70 สโตอยู่ 80 นะฮะอยู่โซน 80 ตามหลักแล้วเราจะต้องกดลงได้แล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็น sideway หรือเป็น sideway นะครับแต่ว่าเป็น sideway มันอยู่ตรงกลางไง มันอยู่ตรงกลางมันไม่กล้ากดนะครับแล้วกราฟก็ ไม่กล้ากดผมบอกเลยผมไม่กล้ากดผมว่ามันจะได้ martingale หลายไม้ ผมเกลียดกราฟที่เป็น doji เพราะว่าผมไม่รู้ว่า วิสุดท้ายผมจะได้หรือเสีย บางทีผมรอ martingale อย่างเงี้ย วิสุดท้ายดันเสียเงี้ยเราดูไม่ทันไงมันเป็น doji ไง เนี่ยกราฟอย่างนี้เราไม่เล่นนะครับกราฟอย่างเงี้ย กราฟเล็กๆสวิงอย่างเงี้ยเพราะว่า เห็นไหมครับว่ามันกระชากขึ้นลงเร็วแล้วมันอุตส่าห์มันมีโอกาสที่จะไปปิด แบบ พอวิสุดท้ายปุ๊บขึ้นไปปิดของเราปุ๊บแล้วก็ลงมาอย่างเงี้ยอย่างไอ้แท่งเนี้ยไอ้แท่งเนี้ย เป็นสีแดงแต่ว่าอยู่สูงกว่าแท่งสีเขียวได้ไง ตามหลักแล้วมันไม่ถูกต้อง คุณเป็นสีแดงคุณต้องอยู่ต่ำกว่าสีเขียวเนี่ยเห็นไหม ปุ๊กปักปุ๊กปักอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยกราฟนี้ไม่เทรดครับผมบอกไว้ก่อนเลยนะ คือต่อให้กราฟมันเป็นแท่งยาวขนาดไหนมันก็มีโอกาสที่จะย้อนกลับไปกินราคาของคุณได้ภายในวิเดียวแล้วมันก็วิ่งกลับลงมาคืนก็ได้มันเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าดูใน แอปพลิเคชันหรือว่าในโปรแกรมมันไม่ได้วิ่งอะไรเลยนะ ผมเห็นมันวิ่งแค่ของ olymtrade นี่แหละแต่ของกราฟธรรมดามันทำไมนิ่งๆวะ มันก็วิ่งแหละแต่มันไม่ได้วิ่งเร็วขนาดเนี้ย อันนี้คือวิ่งขึ้นลงโคตรเร็วเลย ก็อ่ะผมจบไว้เพียงเท่านี้แหละผมคงไม่เทรดต่อแล้วผมว่า ไม่ปลอดภัยนะฮะ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ